สวัสดีครับภูมินะครับจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะผมเต้นผมอยู่ที่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับด้านข้างผมคันนี้คือ Hilux Tiger D4D Sport Cruiser เครื่องยนต์ 2,500 cc Common Rail เกียร์ธรรมดาเทอร์โบนะครับที่ผมขายราคาแค่ 69,000 บาทนะครับเงินสดงดต่อรองนะครับขอคนจบราคานี้เลยจะได้ไม่เสียเวลาซึ่งกันและกันนะอย่างที่ผมบอกคันนี้คือเน้นถูกอย่างเดียวจริงๆนะครับคันนี้ยอมขาดทุนเลยนะครับพอดี เป็นรถออเดอร์ไว้นะครับแล้วก็โดนเทนะครับแอบเสียใจเล็กน้อยนะครับผมและแน่นอนนะครับถูกและดีมีในโลกนะครับแต่ไม่เคยเหลือถึงเรานะครับคันนี้ถูกนะครับก็มีจุดที่ไม่ดีหลายจุดเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวก่อนจะไปชมรายละเอียด detail รถคันนี้ไปชมในส่วนของ story การทำความสะอาดของผมกันก่อนนะครับและใน story นั้นน่ะมีจุดที่ผมชี้จุดตำหนิไว้ให้ด้วยนะครับและเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันหลังจากจบ story
มีรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับผมเป็น Hilux Tiger D4D ปี 04 Sport Cruiser นะครับ เดี๋ยวถ่าย detail รอบๆให้ดูก่อนครับตำหนิคร่าวๆก็จะเป็นเรื่องของสีภายนอกนะครับจะเป็นสีซีดบ้างริ้วรอยบ้าง ทั่วๆไปนะครับผมก็จะมีหนักหน่อยก็จะเป็นตรงนี้ฝากระโปรงลอกนี่นะครับผม แล้วก็กันชนหน้านิดหน่อยนะครับภายในคันนี้สะอาดนะครับภายในคันนี้สะอาด สะอาดอยู่นะครับผม เลขไมล์นะครับคันนี้โชว์อยู่ 38,000 กิโลเมตรนะครับผม นี้มารีวิวโครงสร้างนะครับคันนี้ผมรื้อแบบเต็มระบบให้เลยนะครับเพราะว่าฝุ่นค่อนข้างเยอะตัวรถจริงๆอ่ะพื้นสะอาดนะครับแต่ว่าไปเลอะที่คอนโซลนิดนึงนะครับด้วยปีของรถแหละนะครับก็เลยมีฝุ่นตามรายละเอียดด้านบนนี้เดี๋ยวจัดการดูแลแก้ไขให้พื้น ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับดูดฝุ่นอย่างเดียวแต่ว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่าคันนี้อยากจะเน้นในเรื่องของโครงสร้างนิดนึงโอเคในส่วนของหลังคา สวยหมดนะครับไม่เคาะไม่คว่ำส่วนหลังคานะครับโอเคเสา C ก่อนเสา C สวยหมดนะครับไม่เคาะไม่คว่ำนะครับผมเสา B ก็สวยหมดนะครับผมเสา B ฝั่งนี้ก็สวยนะครับไทเกอร์จะดูยากนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีแผ่นหนังหุ้มมาไว้นะครับเสา A สวยหมดนะครับไม่เคาะไม่คว่ำนะครับแล้วก็เสา A ฝั่งนี้ก็สวยนะครับแต่ว่าคันนี้มีตำหนินะครับตำหนิตรงไหนนะครับรถคันนี้ อาจจะโดนกระแทกที่ประตูมานะครับประตูเนี่ยน่าจะเก็บสีมานะครับไม่ใช่น่าจะหรอกครับเก็บสีมาเลยแหละนะครับแล้วก็โดนกระแทกตรงนี้นะครับสังเกตดูเห็นไหมครับ มันจะเป็นรอยแตก แต่โดนกระแทกน่าจะไม่เยอะนะครับเพราะว่ารูตรงนี้ยังคมสวยอยู่นะ ก็แปลกดีเหมือนกันทำไมถึงต้องโป๊สีขึ้นมาถึงขนาดนี้นะครับทีนี้เนี่ยลองดูตามแนวเสา A ฝั่งนี้ดูฝั่งเนี้ย ก็สวยหมดนะครับสวยหมดนะมีตรงนี้นิดเดียวนิดเดียวนะครับ อาจจะเข้าบริเวณนี้นะครับอาจจะเข้าบริเวณนี้เป็นไปได้นะครับแต่ไม่หนักเพราะว่าร่องพื้นเนี่ยยังสวยคมอยู่นะฮะบริเวณด้านบนเนี่ยด้านบนตรงเนี้ยสวยหมด สวยหมดจนมาถึงสุดล่างสุดตรงนี้นะครับนิดนึงนะครับในตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราก้มดูข้างล่างนะ ก้มดูข้างล่างก็ยิ่งดูไม่ออกเลยนะครับเพราะว่า มันเดิมหมด ไม่เดิมหรอกแต่ว่ามีรอยกระแทกแหละแต่ว่าไม่หนักไม่หนักต้องใช้ศัพท์แบบนี้นะครับแล้ว ที่ผมแปลกใจคือทำไมช่างเขาโป๊สีมาหนาแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ก็ชี้ให้ดูก่อนนะครับที่ไหนขายแบบไหนไม่รู้ที่นี่ถนัดขายแบบนี้นะครับตรงไปตรงมานะครับไม่จำเป็นต้องโกหกเลยนะครับผมอาจจะ กระแทกลักษณะมาประมาณนี้ โอ้อาจจะกระแทกเข้าตรงนี้เข้ามุมล่างนี้เลยนะครับอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ได้นะครับหรือรถขนาดเล็กหรือ ถ้าทรงเนี้ยผมว่าไม่ได้มีรถมาชนหรอกน่าจะเลี้ยวแล้วไปเบียดอะไรสักอย่างที่สูงประมาณเก้าอี้เนี่ยให้นึกภาพอย่างเงี้ยเก้าอี้ประมาณเนี้ย เลี้ยวขวาแล้วไปเบียดเข้าไปแต่ว่าน่าจะเบียดเข้าไปหนักนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้ชิ้นเนี้ยมันเสียเพราะว่าถ้าเกิดว่ารถชนเข้ามาครับปกติแบบมันจะต้องเสียรูปทั้งแนวนี้หรือว่าเสียรูปทั้งเสาบีนะครับเพราะว่าตำแหน่งรถไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์หรือรถยนต์เนี่ยครับมันจะสูงใหญ่กว่าแต่สำหรับคันนี้บริเวณเสา A เนี่ย คือเป็นสวยเดิมหมดนะครับรูกลมคมสวยเห็นไหม นะครับ
เห็นไหม รูกลมคมสวยนะครับนะ ก็ถ่ายให้ดูนะครับตรงไปตรงมาหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่า เขากระแทกเข้ามามุมนี้นะครับ แน่นอนแหละ เฟรมจะไม่สวยขนาดนี้อันนี้คือสวยหมดเลยนะครับสวยหมดเลยไม่มีตำหนิอุบัติเหตุเลยก็สันนิษฐานน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะ เบียดประมาณความสูงประมาณเก้าอี้นี่แหละอาจจะเป็นเก้าอี้ แท่งปูนหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นสิ่งกีดขวางละกันนะครับผม เดี๋ยว test drive ให้ดูนะครับเดี๋ยวหลายๆท่านจะหาว่าเอ้ย ขายถูกรถมีปัญหาอะไรไหมขับได้ไหมนะครับผมก็ต้องบอกตรงนี้ว่ารถสตาร์ทติดขับได้นะครับจริงๆก็ถือว่าเครื่องดีเลยแหละนะครับผมแต่น้ำมันเครื่องอาจจะเก่าไปแล้วนิดนึงนะครับควรจะไปถ่ายใหม่ซะหน่อยแล้วก็อาจจะต้องตั้งศูนย์นิดนึงพอดีผมมาไปร้านตั้งศูนย์แล้วแหละแต่ว่าร้านตั้งศูนย์อ่ะ เขาไม่ตั้งเพราะว่าเขาบอกว่าให้ไปเปลี่ยนยางมาก่อนก็เข้าใจเขาทีนี้รถมันจะกินขวาเนี่ยครับผมรถมันจะกินขวาต้องไปตั้งศูนย์แก้นะครับ แต่รถก็ขับได้ปกตินะครับขับได้ปกติเป็นเครื่อง common rail KD รุ่นสุดท้ายที่อยู่ในโฉมไทเกอร์นะครับหรือจะบอกว่าเป็น KD รุ่นแรกของ gen ก็ได้นะครับผมแล้วแต่มุมมองละกันนะครับเครื่องตัวนี้ก็ซ่อมง่ายอะไรถูกนะครับผม ก็คันนี้ก็เน้นเรื่องของราคาเป็นหลักนะครับผมในสตาร์ทติดขับได้ เบรกดีแอร์ดีนะครับแอร์ดีแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยน blower นิดนึง blower เหมือนกับมีเสียงฝืดๆแล้วนะครับแต่ว่าพัดลมแอร์อะไรก็คือทำงานปกติหมดนะครับผมแอร์มีความเย็นอะไรปกติหมดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้อันนี้คือมา test drive ให้ดูจะได้มั่นใจว่าเอ้ย รถดีนะอะไรอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่าแบบขายถูกแล้วเป็นซากรถเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ Hilux Tiger D4D Sport Cruiser คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันถึงตำหนิของรถเลยเอาเป็นว่าไปแบบรวดเร็วนะครับ กันชนหน้า ฝากระโปรง แก้มหน้าฝั่งคนขับฝั่งขวานะครับ รวมถึงประตูหน้าฝั่งคนขับฝั่งขวา เคยเก็บสีมานะครับผมตัวรถนะครับเคยมีกระแทกเข้ามาบริเวณนี้นะครับเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยไม่ทำให้รถเสียรูปแต่อย่างใดแต่ที่เหลือหน้าเดิมท้ายเดิมโครงสร้างสวยทั้งหมดนะครับมีเพียงตำหนิบริเวณนี้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวลูกค้าถ้าชมจาก story ลูกค้าเห็นแผลอยู่แล้วนะครับยังเข้าไม่ถึงคานล่างเลยนะครับผมที่เหลือสีเดิมทั้งหมดริ้วรอยเยอะๆเลยในส่วนของรายละเอียดด้านซ้ายและด้านท้ายนะครับต้องบอกก่อนว่ามีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วๆไปเนาะรถก็อายุ 20 กว่าปีแล้วนะครับผมในส่วนของภายในนะครับ มีตำหนิที่เบาะคนขับขาดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ผมทำ car spa ให้แล้วแบบรื้อคอนโซลด้วยนะครับคืออดใจไม่ไหวจริงๆอย่างน้อยจะถูกจะแพงเนี่ยขอทำเถอะนะครับผมคันนี้ถึงขาดทุนก็อยากทำนะครับเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะส่งต่อรถที่ภายในเนียบๆปิ๊งๆนะครับแต่ว่าด้วยอายุของตัวรถแล้วก็ด้วยโปรไฟล์ที่เจ้าของรถเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอินกับการดูแลรักษารถเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะทำได้ไม่เต็ม 100% นะครับผมเลขไมล์โชว์อยู่ 300,000 กิโลเมตรนะครับถ้าเทียบกับอายุกับปีรถก็ถือว่ามาตรฐานละกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ common rail เทอร์โบไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเครื่องยนต์ KD รุ่นแรกๆที่อยู่ใน Tiger เนี่ยจะไม่มีอินเตอร์นะครับจริงๆคันนี้เครื่องดีนะ marker ตามจุดสำคัญต่างๆก็ยังอยู่เกือบครบเลยนะครับแต่ว่าตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยอาจจะหมดสภาพนิดนึงนะครับก็อาจจะทำให้มีไอออกมาที่ก้านบ้างนะครับผมก็เป็นเรื่องปกติของเครื่องยนต์ KD ที่ไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนานๆนะครับผมและนี่คือรายละเอียด detail คร่าวๆของ Hilux Tiger D4D Sport Cruiser ปี 2004 คันนี้นะครับที่ขายในราคาแค่ 69,000 บาทนะครับ ถูกมากผมรับประกันว่าณวันที่ผม on คลิปเนี่ยรถคันนี้น่าจะถูกที่สุดในตลาดนะครับผมแต่ว่าก็ เรียนกันตามตรงนะครับสีภายนอกก็อาจจะไม่สวยตัวรถก็อาจจะมีกระแทกที่มุมประตูมาบ้างนะครับแต่คุณได้เครื่องยนต์ common rail นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่คิดมากนะครับซื้อไปใช้งานนะ อาจจะไปเก็บช่วงล่างนิดหน่อยตั้งศูนย์หน่อยเปลี่ยนยางหน่อยนะครับผมใช้กันแบบยาวๆลืมนะเพราะว่าเครื่องยนต์ KD เนี่ย ถ้าประเทศไทยอะครับใช้กันยัน vigo รุ่นสุดท้ายเลยแต่ในต่างประเทศบางประเทศนะครับ revo ก็ยังคงใช้เครื่องยนต์ KD อยู่นะครับการันตีเลยว่าถ้าช่างไทยคนไหนซ่อม common rail KD ไม่ได้เนี่ย ไม่น่าใช่ช่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็รถคันนี้ภาษีขาด 2 ปีนะครับแจ้งกันตรงนี้ก่อนนะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยขายถูกนะครับอยากให้ไปต่อภาษีแล้วก็โอนเองตัวรถนะครับคันนี้บอกแบบตรงไปตรงมาไม่โกหกนะครับผมประมูลมานะครับก็เอกสารการชุดโอนเนี่ยก็จะเป็นชุดโอนที่เป็นชุดโอนของธนาคารนะครับผมเล่มพร้อมนะครับก็ใครซีเรียสตรงนี้ก็มองข้ามไปเลยแต่สำหรับผมผมมองว่ามันก็แค่ที่มาที่ไปของรถอ่ะคันนี้จริงๆอ่ะเป็นรถที่ได้รับการออเดอร์จากคนรู้จักที่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วเขาก็ มาทำร้ายเรานะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามองโลกในแง่ดีเราก็แค่ หมดเพื่อนไปคนหนึ่งละกันนะครับผมก็ยอมขาดทุนนะครับผมบอกตรงคันนี้ขาดทุนนะครับแต่อยากส่งต่อให้กับ FC ในช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอแล้วก็ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมเพราะว่าคงมีไม่บ่อยนะครับที่จะมี Tiger D4D ปี 04 ราคานี้เข้ามานะครับซื้อใช้คุ้มค่าขายต่อคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม 69,000 บาทอะ ราคาเท่ากับดัสสัน620 ที่ผมเพิ่งขายไปเลยอะนะครับ <laughs> โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับรถจอดอยู่คลองหลวงคลอง4ปทุมธานีนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับคันนี้เงินสดงดต่อราคานะครับเพราะว่าขาดทุนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ